สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมนิภาจากน่าน วันนี้จะมาเล่าเรื่องถ้ำผานางคอย ตำนานรักร้อยปี ซึ่งจะเล่าเป็นภาษาเหนือหรือเป็นภาษากำเมืองนะคะ ถ้ำผานางคอยตั้งอยู่ตีหมู่บ้านผาหมู อำเภอร่องกวาง จังหวัดแพร่ เป็นถ้ำที่เกิดจากธรรมชาติ มีหน้าผาสูงแล้วก็มีมาเมินแล้ว ภายในถ้ำจะมีหินงอกหินย้อย มีก้อนหินรูปร่างลักษณะเหมือนจะแม่หญิงกำลังอุ้มลูกท่าคนตีฮัก หมู่เจ้าบ้านในละแวกนั้นนะเจ้าเขาจะฮ้องว่าหินนางคอย ได้มีตำนานเล่าว่าเมื่อแปดร้อยปีที่แล้วอ่ะ ได้มีอาณาจักรแห่งหนึ่งชื่อว่าอาณาจักรแสนปี มีกษัตริย์องค์หนึ่งแล้วก็ได้มีพระราชธิดาชื่อว่า อรัญญนี วันหนึ่งนะเจ้าพระนางได้ไปแอว เรือพระที่นั่งที่พระนางไปแอวอ่ะก็ได้ โดนพายุพัดโหมกระหน่ำยะฮือเรือคว่ำพระนางก็เลยตกน้ำ ผู้คนก็หนีเอาตัวรอด เหลือแต่คะนองเดชหัวหน้าฝีพายที่เข้ามาช่วยพระนางไว้ตัน แล้วก็ปาพระนางเข้าไปตีฟางอย่างปลอดภัย ด้วยความใกล้ชิดแล้วก็ความสำนึกในบุญคุณ ในความจงรักภักดีของคะนองเดชนะเจ้า ก็เลยย่าฮือพระนางเนี่ยฮักคะนองเดชแล้วก็ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกัน จนวันหนึ่งอ่ะพระนางก็ได้ต้อง แล้วเรื่องนี้ก็เลยไปถึงหูของปอพระนาง ปอพระนางฮู้ปุ๊บก็เกลียดขนาดนัก ปอพระนางก็ได้สั่งให้ทหารลงโทษพระนางด้วยการกักขัง เมื่อคะนองเดชฮู้ปุ๊บก็ได้เข้ามาช่วยพระนาง แล้วก็ปาหนีไปด้วยกัน แล้วปอพระนางก็ฮู้ได้สั่งทหารไปตวยหา จนทหารตวยมาตัน ได้ยิงธนูหมายว่าจะเอาคะนองเดช แต่ธนูนั่นกลับไปโดนพระนาง คะนองเดชจึงปาพระนางมาไว้ที่ถ้ำแห่งนี้ แล้วสั่งฮือคะนองเดชหนีไป ส่วนตัวเก่าจะท่าอยู่ที่นี่ แล้วคะนองเดชก็ฟังกำลบเล่าของพระนางบ่ไหว จึงจำใจ ย่าตามตีพระนางบอคะนองเดชก็ได้หนีไป ส่วนพระนางก็ได้สิ้นใจตายในที่นั่น ปัจจุบันนะเจ้าถ้ำผานางคอยได้รับการปรับปรุง เป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองแปร่ และในเทศกาลสงกรานต์นะเจ้าถ้ำผานางคอยก็ได้จัดงานทุกปี ถ้าใครได้มาแอวเมืองแปร่ก็อย่าลืมมาแวะแอวถ้ำผานางคอยด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า อรัญญนีจะท่าปีอยู่ตีนี่ แม่ร้อยปีเหมือนเต้าใดยังคงหวัง ขอเฝ้าคอยแม่จะสิ้นลมพลัง จาดหน้ายังคงท่าปีอยู่ตีเดิม